อ่ะแล้วหนูอยู่ที่ไหนคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ขอสายแพรวหน่อยค่ะ
คุยเหรอคะ
อืมแย่งแฟนคนอื่นนี่เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
อะไรนะคะ
ได้ข่าวว่าพอมปอบแพรวไปแย่งแฟนคนชื่อปอนนี่จริงหรือเปล่าคะ
ตอนไหนคะ
ปอนนะคะปอนปอนนะคะปอนนะคะ
ไม่ได้แย่งนะ
ไม่ได้แย่งหรอแล้วตอนนี้แพรวมีแฟนหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
มีแล้วแฟนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นแฟนเก่าของคนที่ชื่อพรของคนชื่อปอนหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ทำไมพูดดีจังคะ
แล้วนี่ใครคะ
ฉันเป็นใครไม่สำคัญแต่ฉันต้องการจะรู้ว่าของที่เธอได้นะเธอแย่งใครเข้ามาหรือเปล่า
เอ้าจะรู้ไหมเนี่ย
อยู่เยอรมันใช่ไหมเราเนี่ย
แล้วเป็นใคร
ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอก
ใช่
ถ้าเกิดยังไม่เลิก ไม่ยอมรับความจริงว่าเธอไปแย่งแฟนเข้ามาฉันจะบอกนะพร
ฮะ งงนะใครเนี่ย
ฉันเป็นใครไม่สำคัญ
โรคจิตปะ พ่อแม่ไม่รักเหรอ
เธออยากรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใครฉันจะบอก แต่ก่อนอื่นน่ะแฟนเธอน่ะเป็นคนที่ทิ้งอีกคนหนึ่งไปแล้วทำให้เขาเสียใจมากทำไมเธอต้องปล่อยให้ทำแบบนี้ด้วยอะฉันไม่เข้าใจเลยอะ
ใครวะ
ทำไมต้องเป็นคนใจร้ายแบบนี้ด้วยล่ะคะ
เดี๋ยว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 พี่เป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นผู้พิทักษ์ความดีและก็ผู้ผดุงคุณธรรมเซเลอร์มูนเอส
แม่วะ
นี่ ฉันไม่ได้ให้เธอมาตอบย้อนคำถามฉันนะฉันต้องการความจริงว่าแฟนเธอน่ะไปทำให้ใครเสียใจหรือเปล่า
ฮะ
ฉันพูดดีๆแล้วนะคะ
ไปรู้ไหมเนี่ยไม่ใช่แฟน
Du hast doch eben gerade gesagt, dass du einen Freund hast.
อะไรนะ
Du hast doch eben gerade gesagt, dass du einen Freund hast. Und jetzt sagst du, du hast keinen? Bist du bescheuert oder was?
Geht's dir noch gut?
Ja, mir geht es noch gut, aber geht's dir gut?
Ja, mir auch.
Ja, und?
Was ist los mit dir?
Ja, und warum? Warum willst du den Freund aussparen? Warum hast du den Typ weggenommen? Okay, kannst du dir mal vorstellen, eine Frau, sie liebt wirklich ihren Freund und du nimmst ihn weg. Guck mal, kannst du dir vorstellen, wie es schlimm es ist?
พี่พูดไทยดีกว่าไหม
เอาน้องไม่เข้าใจเหรอคะโอเคไม่เป็นไรค่ะพี่อยากจะบอกน้องนะคะว่า พี่น่ะเป็นเพื่อนของคนที่ชื่อปอนและคนที่ชื่อปอนเขาเป็นแฟนเก่าของแฟนหนูตอนนี้และเขาต้องการจะถามว่าทำไมแฟนของหนูจะต้องทิ้งเขาเพื่อไปเอาหนูด้วยคะ
แล้วพี่รู้เหรอแฟนหนูชื่ออะไร
แฟนหนูเหรอคะ แป๊บนึงนะคะพี่พิมพ์ถามก่อน แฟนผู้ชายน่ะเหรอคนผู้ชายน่ะเหรอคะผู้ชายชื่อบอล
ไม่ใครวะ
ตกใจเลยสิคงนึกไม่ถึงสินะ
ใครวะเนี่ย
ใครไม่สำคัญหรอกนี่ยันหล่อน ฉันจะบอกให้เธอรู้ไว้ ว่าฉันรู้ประวัติของเธอดีและฉันต้องการที่จะโทรมาเตือนเธอในฐานะของคนที่เป็นลูกผู้หญิงเหมือนกัน ฉันอยากจะบอกให้เธอรู้ไว้ว่า
ผู้หญิงตายแล้ว
นี่ฉันมีหีแล้วนี่ยะ ทำ
มั่นใจเลยเนี่ยเป็นผู้หญิงตาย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 โอ้แม่เจ้าเลยยามา
<laughs> ขอโทษนะคะคุณดี ฉันจะบอกให้เธอรู้ไว้เลยนะ ว่าฉันเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาว่าอย่างนี้กับฉันและฉันก็อยากจะบอกว่าเบอร์ที่ฉันได้มาเนี่ยนะก็เป็นเบอร์ที่แฟนของเธอนะให้ฉันมาเอง
จะให้มันได้ไง
จะให้มาได้ไงอ่ะบ้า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 โถเลยนางเอกจริงๆ
บ้า
ฉันจะบอกเลยเธอรู้ไว้นะว่าเธอน่ะโดนเขาหลอกแล้วล่ะเขาไม่ได้คิดกับเธอจริงจังหรือเปล่าจ๊ะคุณน้องนี่ในฐานะที่พี่ผ่านประสบการณ์มาเยอะและพี่ก็โดนผู้ชายเย็ดมาบ่อยพี่ก็อยากจะบอกน้องตรงนี้นะคะว่าถ้าเกิดผู้ชายมันหลอกเราได้ครั้งนึงเนี่ยมันก็จะต้องหลอกต่อไปแล้วมันก็จะมีครั้งที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10น้องจะทนเหรอคะ
พี่ดูดอกส้มสีทองมากเกินไปเอาไปเล่นภาคสามปะหนู ติดต่อให้ได้ปะ
น้องพี่ไม่ตลกนะคะ
หนู
พี่ซีเรียสนะคะคุณน้องนี่พี่ซีเรียสมากเลยนะคะ
หนูซีเรียส พี่
น้องนี่มันหน้าด้านจริงๆอะไรนะคะ
พี่ใจเย็นใจเย็นพ่อแม่พี่ไม่รักเหรอ พ่อแม่ไม่รักเหรอคะ
น้อง นี่น้องกล้าว่าพ่อแม่พี่เลยเหรอคะ
หนูจะว่าพี่ได้ไงหนูว่าพี่อยู่เนี่ยพี่เป็นใครหนูยังไม่รู้เลย
น้องไม่ต้องมาทำด่าเป็นผู้ดีหรอกนะพี่รู้ว่าที่จริงอะน้องร้ายลึกน้องคงจะวางแผนใช่ไหมบอกมาบอกมาบอกความจริงมา
ผมดี พี่คะ
น้องพูดอย่างเงี้ยก็
ไลฟ์อย่างนี้หนูก็ไม่เอาคำละครมาพูดนะคะ
แน่ใจเหรอคะน้องพูดจากับพี่อย่างนี้เท่ากับตบหน้าพี่กลางสี่แยก
พี่ก็ใจเย็น
พี่ทนต่อไปอีกไม่ได้
น่ะ
อะไรคะน้อง
เมื่อกี้ยังเลยามาเด่นจันและอ่ะ
น้องบ้าละครหรือเปล่าคะพี่พูดออกมาจากความรู้สึกของพี่จริงๆพี่ไม่ได้ไปเรียนแบบใครมานะคะ
พี่หนูกำลังดูละครเรื่องนี้อยู่พี่เป็นใครบอกหนูมาเถอะ
พี่เหรอคะ พี่น่ะเหรอคะ พี่น่ะเหรอคะ พี่ก็เป็นคนที่หวัง
เอาก็พี่แหละค่ะ
พี่เป็นคนที่หวังดีกับน้องไม่อยากจะให้น้องน่ะโดนคนที่ชื่อบอลหลอกแล้วหลอกอีกนี่คะจากผู้หวังดีนะคะเพราะว่าบอลน่ะก็ไปออกแลนด์บ่อยไม่ใช่เหรอคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วน่ะน้องก็จะระวังตัวแฟนน้องไว้ให้ดีนะคะก่อนที่เขาจะโดนใครมาฉกไป
พี่ปัญญาอ่อนเหรอ
พี่ปัญญาอ่อนหรือเปล่าถ้าพี่ปัญญาดีแล้วพี่จะทำแบบนี้ได้เหรอคะ
พี่ไปเช็คสมองหน่อยไหมว่าเป็นอะไรหรือเปล่ามาด่าคนอย่างนี้รู้จักปะเนี่ย
อ้ายนี่แกว่าฉันเหรอ อ้ายฉันไม่ยอมอ้ายไม่จริงฉันไม่ยอมจริงๆด้วย แก แกอีแพทย์สยา แกอย่านึกนะ
เฮ้ย
ว่าแกพูดอย่างนี้
ละครละครละครมาละครมา
แกอย่านึกนะว่าแกจะชนะฉันอะ ฉันจะทำทุกอย่างให้แกย่อยยับให้แกพินาศให้แกอยู่ไม่ได้เลยคอยดูคนอย่างฉันไม่มีวันยอมแพ้ใครง่ายๆแล้วก็จะบอกแกไว้เอาบุญนะว่าแฟนแกน่ะอีกไม่นานหรอกฉันจะแย่งมาให้ได้อะไรที่ฉันไม่ได้ก็อย่าหวังเลยว่าคนอื่นจะได้จำเอาไว้
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เข้าใจไหม
พี่คะแฟนหนูไม่ใช่เกย์อะค่ะ
แฟนหนูไม่ใช่เกย์ก็ไม่เป็นไรนะคะพี่ชอบผู้ชายค่ะไม่ได้ชอบเกย์